ที่สุดของความคุ้มค่าในเวลานี้ครับและบอกก่อนว่ารถคันนี้สุดคุ้มจริงๆครับพี่ทั้งประหยัดทั้งถูกและตอนนี้รถถูกกว่าป้ายแดงลงไปเยอะมากถึง 50% ที่สำคัญรถคันนี้งวดผ่อนเพียงแค่หลักพันเท่านั้นครับถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจครับพี่ให้ไวเลยให้ดูรีวิวคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้จะพามาดูเจ้าคันนี้เลยครับ Mazda 3 ครับพี่ 2.0S ปีใหม่ด้วยปี 2018-19 ครับ ตัวนี้เขาให้มานี่เป็นความเป็นสปอร์ตค่อนข้างเยอะครับพี่ในดีไซน์ของรถเก๋งซีดานนั่นเองครับด้านหน้าครับพี่โลโก้จะเป็นตัว Mazda ครับและก็มีรังผึ้งสีดำ ติด Air Flow Dynamic มาให้แล้วเรียบร้อยครบๆแบบนี้ครับชุดไฟหน้าก็จะเป็นตัวไฟหน้า BI Beam ตัวใหม่ล่าสุดมี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกและมีไฟเลี้ยวสวยๆแบบนี้มาให้ครับพี่ รถคันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าแถมพิเศษนะจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยครับดูจากล้อก็พอจะรู้ครับพี่นี่ครับ สภาพล้อสวยมากครับพี่ตัวนี้เป็นก้านวายเนาะชุดล้อโอตานิทั้งหมดเลยครับแล้วดูทรงที่เขาจัดมาให้ครับพี่นี่เลย พรีเมียมสุดๆครับซุ้มล้อไม่เคยแกะไม่เคยเก็บงานครับเดิมทั้งหมดเดิมทุกอย่างครับพี่เน้นความสวยงามแบบรถเดิมเป็นหลักเลย ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้อีกรอบคันครับพี่กระจกคู่ข้างชุดนี้จะเป็นชุด ไฟฟ้านะครับสามารถปรับจากรีโมทในมือได้เลยนี่ครับ ตัวนี้มือจับก็จะเป็นตัวโครเมียมที่ติดเสริมเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยครับ มาดูสภาพความสวยของด้านในรถคันนี้ครับพี่สภาพความสวยของรถด้านในคันนี้ครับ detail ของเขาก็คือนี่ครับจะเป็นสีดำครับพี่แล้วก็เป็นหนังสีน้ำตาลเย็บด้ายสีน้ำตาลนั่นเองครับ ความสวยต้องพรีเมียมจริงๆครับพี่นี่ครับทุกจุดน็อตทุกตัวครับ นี่เลยสวยมากครับข้อต่อทุกชิ้นครับตรงนี้เราสามารถดูได้เพราะว่าหนึ่งครับพี่การซื้อรถมือสองต้องดูให้ละเอียดหน่อยครับถ้ามีประวัติเก็บงานมาแกะมาทำสีมานั่นคือรถอาจจะเคยเจออุบัติเหตุมาแล้วนั่นเองครับ ตัวนี้ก็ดูง่ายครับแกะออกมาเลยครับพี่เม็ดอาร์ค mark ทุกตัวครับทุกจุดเม็ดทุกเม็ดสีทุกสีครับพี่อยู่ตำแหน่งเดิมทั้งหมดเลยนี่ครับ ส่วนภายในของรถรุ่นนี้ครับก็จะมีความเป็นสปอร์ตค่อนข้างเยอะ ด้วยคอนโซลด้านบนครับพี่จะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยครับไม่มีตัวแบ่งแยกนะตัวนี้ครับแล้วก็จะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีตัวตัดสีนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาที่เป็นเทาดำเข้มสนิทครับพี่ตัดกับสีดำนั่นเองครับ ตัวเบาะครับผมด้านนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำครับแต่งทรงมาให้สวยแล้วเรียบร้อยจากเดิมโรงงานแท้ๆครับพี่ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับห้องโดยสารจะสวยขนาดไหนครับพี่นี่เลย ห้องโดยสารครับเปิดเข้ามา detail รายละเอียดเขาจะเหมือนกันกับด้านหน้าเลย ตัวฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีในชุดของหนังสีน้ำตาลแล้วก็ตัดกับพลาสติก PU สีดำนั่นเองครับมือจับก็จะเป็นตัวนี่สีเทาโครเมียมนั่นเองครับ จะมีลำโพงครับพี่ทั้งหมดเลยด้านหน้าด้านหลังมี tweeter เสริมเข้าไปฝังเข้าไปในรถด้วยนะ รุ่นนี้ครับนี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตครับนี่ครับพี่อยากให้ดูชัดๆอยากให้ดูทุกเม็ดครับแล้วยิ่งรถตัวประมาณนี้นะพี่นะมาด้าอย่างนี้ยิ่งดูง่ายพี่เห็นไหมครับรายละเอียดของเขาเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยแทบจะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานแท้ 100% เลยครับพี่เพราะว่าความสวยเขาเนี่ยแทบจะแบบ มันจะเป็นเขาเรียกว่าไงอะพี่มันเป็นถ้าเป็นงานเนาะเขาก็จะเรียกว่าเป็นงานแบบ งานหยาบเอางี้ดีกว่าเพราะว่าตัวของในส่วนตัวเนี้ยพี่เขาจะเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นคน ทำนั่นเองครับมันก็เลยไม่มีการตกแต่งเป็นธรรมชาติแท้เลย 100% ด้านหลังตัวนี้ก็จะมี detail ของ ความกว้างของรถรุ่นนี้ครับพี่ตัวจบของ Mazda เขาบอกว่าประมาณตัวนี้นะกำลังสวยครับพี่เพราะว่า มันสามารถนั่งได้เยอะมากกว้างมากครับมีที่วางแก้วน้ำให้เรียบร้อยด้วยตรงนี้2จุดแล้วก็ด้านฝั่งซ้ายขวาด้วย ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ของรถเก๋งซีดานเหมือนที่บอกไว้ครับพี่ ด้านหลังครับพี่ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเฉพาะเซ็นเซอร์ด้านหลังจะมีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ4ตัวครับโลโก้ Mazda ชัดแจ๋ว ไฟด้านหลังครับพี่ไฟท้ายจะเป็น LED ทั้งหมดเลย ตัดกับสเกิร์ตสีดำนั่นเองครับนี่ Sky Active ครับ สวยไหมจ๊ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านในพี่นี่ฮะอ้าวล็อกโอเคไม่เป็นไรครับมาดูกันต่อครับพี่นี่ครับล้อสวยมากครับตัวนี้นะซุ้มล้อด้านหลังครับพี่นี่เดี๋ยวให้เห็นครับรายละเอียดของเขาทั้งหมดเลยเนาะ นี่เลยโอ้โหขนาดตัวนี้พี่เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นหนังกำมะหยี่เนาะตัวนี้สีดำยังไม่มีแม้กระทั่งโคลนติดเลยพี่และยางใหม่มากด้านหลังก็เดิมทั้งหมดไม่มีปรับแต่งโช้คหรือทำส่วนไหนเพิ่มเติมเลยครับ รายละเอียดของ detail ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแต่อยากให้เน้นตรงนี้พี่ดูทุกจุดครับที่สามารถดูได้นะนี่ครับลูกค้าซื้อไปเอาง่ายๆพี่ดูคลิปผมแค่คลิปเดียวจบเลยครับไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนี่ฮะ รีวิวให้ดูทุกจุดรีวิวให้ดูทุกตัวน็อตที่สมควรที่เราจะดูเนี่ยดูให้หมดเลยพี่นี่ฮะ สภาพสวยกริบจริงๆเดี๋ยวขอไปดูห้องโดยสารหน่อยครับพี่ว่าตัวนี้มีความพิเศษตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ในส่วนของห้องโดยสารครับพี่ประตูฝั่งนี้ เขาจะเป็นจุดควบคุมของกระจกทั้งหมดเลย เปิดปิดลงได้ครับล็อกกระจกได้ปลดล็อกรถได้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งกระจกไฟฟ้าครับ เข้ามาที่ด้านในตัวนี้เบาะครับพี่จะเป็นเบาะไฟฟ้านะ ของคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าครับ ในส่วนของตัวนี้ออปชันที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาให้ก็จะมีนี่ครับพี่ไอกันถลายด้วยแล้วก็มี i-Stop Mode มาให้เรียบร้อยครับตัวนี้ก็จะมีระบบ cruise control ให้ทั้งหมดเลยครับพวงมาลัย multifunction นั่นเอง จอก็จะใหญ่อยู่ที่ประมาณ7นิ้วครับตัวนี้ รายละเอียดครับตัวแอร์ก็จะเป็นระบบ Duo Air นะพี่นะสามารถแบ่งได้เลยทั้งสองฝั่งเป็นระบบเกียร์ แอร์ออโต้ด้วยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ครับช่องสัมภาระใหญ่มากพี่ตรงนี้สามารถวางของได้เก็บของได้เป็นสีน้ำตาลตัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับมีที่วางแก้วน้ำอีกครับด้านหน้าจะมีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ4จุดเหมือนกันครับพี่ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับส่วนตัวนี้ครับพี่สามารถใช้กับจอได้ใช้กับจอด้านบน1เลยใช้กับจอได้2จอสามารถ touch screen ได้และ3จอสามารถคำสั่งใช้กับตัวนี้ได้ด้วย เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันหน่อยครับผม นี่ครับความลงตัวความสวยนะพี่นะต้องบอกก่อนว่าเนี่ยพรีเมียมจริงๆฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับสภาพด้านในครับพี่ของเครื่องยนต์นะนี่ครับให้เปิดดูทุกจุดไปเลยครับพี่ว่ารถคันนี้สวยมากจริงๆครับพี่เดิมจากโรงงานเกือบจะ 100% ครับนี่ครับเห็นไหมครับพี่นี่ครับเม็ดอาร์คทั้งหมดยังอยู่เดิมหมดเลยครับนี่เลยตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะมีรอยมาครับพี่ฝากระโปรงปกติรถทั่วไปที่สามเหลี่ยมจะแทบไม่มีแต่ต้องบอกก่อนพี่บางทีครับการถอดฝากระโปรงออกไม่ใช่ว่ารถมีประวัติการชนนะพี่นะเราอาจจะใช้รถไปประมาณสัก1ปี2ปี3ปีครับมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆบางคนเขาก็ใช้ประกันเคลมในส่วนของป.1 เข้าไปครับมันก็เลยอาจจะมีบ้างแต่หลักๆตรงนี้ผมอยากให้ดูเป็นพวกตามนี้ดีกว่าพี่นี่ โครงสร้างทั้งหมดครับรอยหมุดรอยน็อตทุกตัวครับพี่อยู่เหมือนเดิมหมดครับเห็นไหมเนี่ยจุดแต้มเล็กๆอย่างเงี้ยครับ รายละเอียดทั้งหมด มีให้ดูหมดเลยครับพี่ว่ารถคันนี้มีการชนการซ่อมหรือเปล่าตัวคานหน้าเดิมทั้งหมดครับไม่มีการตัดต่อครับพี่สภาพเดิมสวยกริบเลยมีระบบ ABS ให้แน่นๆแบบนี้ครับ นี่ครับคือองค์ประกอบรวมของรถคันนี้นะพี่นะนี่เลยครับ ด้านในครับนี่ สวยกริบทุกมุมมองจริงๆครับพี่เนี่ยฮะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่านี่คือที่สุดของความคุ้มค่าเพราะเหมือนที่ผมบอกครับพี่หน้าเก่ามันเอาไปแล้วครับพี่ตอนนี้ลดไปเลย 50% ออกใหม่เป็นล้านฮะวันนี้ราคาเหลือไม่ถึงครับพี่ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำครับเหลือแค่500,000 กว่าบาทครับและไม่พอนะวันนี้พิเศษจริงๆพี่เอาแบงค์10เข้ามาให้ผม1ใบใช้เป็นโปรส่วนลดสามารถลดไปเลยได้ 100,000 บาทฟังไม่ผิดครับคันนี้ราคาเหลือแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นและงวดผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทตลอดสัญญาครับพี่ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวรับประกันศูนย์ให้อีก2ปีเต็มๆครับ ใครที่กำลังตามหารถมือ2สภาพเหมือนป้ายแดงผมอยากแนะนำคันนี้เลยครับพี่เพราะสวยจับใจจริงๆครับใครชื่นชอบใครสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ 4CCA ครับทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับผมสวัสดีครับ